สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราก็มาดึกนิดนึงนะคะ จะ5 ทุ่มแล้วนะคะวันนี้นะก็อดไม่ได้นะคะ ทุกคนที่จะออกมาแบ่งปันนะคะ เรื่องราวดีๆนะคะ นะคะ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะมีกำลังใจนะคะในการ ทำงานนะคะ ในการขายออนไลน์หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ นะคะ ซึ่ง วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันนะคะในหัวข้อปุ้ยมาแบ่งปันนะคะในหัวข้อ คำพูดต้องห้ามนะคะคำพูดต้องห้ามนะคะ รับโกโก้ร้อนๆอุ่นๆนะคะ ก่อนนอนนะคะ จะได้นอนหลับฝันดีนะคะโกโก้ LD ของเรานะจ๊ะ นะคะ เรามาฟังกันนะคะ เป็นคำต้องห้าม คือเป็นคำพูดที่ทุกคนพูดติดปากมากนะคะนะคะ หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงก็ปั่นกันแบบนี้เลยนะคะ ดึกๆแบบนี้นะคะ ทานแล้วก็ไปนอนอะไรแบบนี้นะคะ แทนอาหารนะคะ แทนอาหารเย็นได้เลยนะคะ โอเคไหมทุกคน นะคะ เดี๋ยวลองเล่นกล้องแป๊บหนึ่งนะทุกคน ยังไม่เคยใช้เลยนะคะ เป็นรีโมทที่ใช้สำหรับ ถ่ายรูปหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ก็นะคะ มาแบ่งปันดึกหน่อยนะคะ ดึกหน่อย แต่ก็มานะคะอยากมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคไหมนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้กดกระดิ่งนะคะ ทุกคน แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม นะคะสาวโฟแวลทุกคนต้องมีนะ ต้องมีนะคะ แบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับหมุนนะคะ ให้ผู้ชมเนี่ยดูเพลินๆอะไรแบบนี้นะคะนะคะ นะคะ ปั่นแบบนี้ได้เลยนะคะ นะคะวันนี้เราก็มาไม่นานนะคะ มาไม่นานนะคะ โกโก้ของเรานะคะ กล่องแบบนี้นะคะ นะคะ กล่องหนึ่งมี10ซองนะคะ กล่องละ590นะคะ กล่องละ590นะคะ ยืนหนึ่งในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ยืนหนึ่งในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะคะ กล่องหนึ่งมี10ซองนะคะ กล่องหนึ่งมี10ซอง ซองหนึ่งมี17กรัมนะคะ เป็นโกโก้พรีเมียมนะคะ สามารถทานได้ทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นเลยซองแบบนี้นะคะ ซองแบบนี้นะคะ มี17กรัม ปกตินะคะ ซองละ59บาทนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ก็รับไปเลยนะคะ กล่องละ390ส่งฟรีนะคะยังไม่ได้พูดถึง3คำต้องห้ามนะคะ พอดีทานโกโก้นะคะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันสำหรับใครที่สนใจนะคะ มีแก้วเช็คสำหรับตัวแทนใครที่อยากเป็นตัวแทนนะคะก็สามารถนะคะเปิดบิลได้นะคะ10กล่อง ซื้อ5แถม5นะคะซื้อ5แถม5ก็จะได้คู่กันแบบนี้เลยนะคะก็คือกล่องเช็คนะคะ แก้วเช็คกับแก้วปั่นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ แก้วปั่นไฟฟ้าของเรานะคะก็ ใช้ถ่าน ข้างล่างตรงนี้นะคะแกะออกมานะคะแล้วก็ใส่ถ่าน 3A 2 ก้อนนะคะแค่นั้นเองนะคะก็ใช้ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องเสียบสายชาร์จนะคะใส่ถ่านเอานะคะก็สะดวกดีนะคะเผื่อเราไปบางที่ที่เขาไม่มีไฟฟ้าอะไรแบบนี้เนาะนะคะเรามีถ่านเราก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ ก็สะดวกดีนะคะ โอเค เป็นการรีวิวสินค้าไปในตัวนะคะสำหรับการขายออนไลน์คือ เราควรจะขาย สินค้าที่เรากินอยู่แล้วใช้อยู่แล้วนะคะ กินอยู่แล้วใช้อยู่แล้วนะคะ แต่เชื่อว่าสินค้าที่ทุกคนเนี่ยเอามาขายนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะกินอยู่แล้วใช้อยู่แล้วเนาะนะคะ นะคะ มานะคะสำหรับ คำต้องห้ามนะคะที่สาว 4YL หรือสาว Lady หรือสาวไหนก็ได้นะคะสาวไหนได้หมดเลยนะคะแต่เราจะโฟกัสนะคะ สาว Lady กับสาว 4YL นิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นทีมงานเดียวกันกับเรานะคะเป็นทีมงานเดียวกันกับเรานะคะ มีคำอะไรบ้างนะคะที่ ไม่ควร ห้ามอย่าใช้คำว่าไม่ควรนะห้ามพูดเลยนะคะห้ามพูดเลยก็คือคำว่า เดี๋ยว นะคะคำว่าเดี๋ยวนะคะ ถ้าหากว่าเราพูดคำว่าเดี๋ยวเนี่ยนะคะมันจะทำให้ผลลัพธ์เรามันชะลอตัวนะคะมันจะทำให้ผลลัพธ์เราชะลอตัวดังนั้นนะคะไม่ควรพูดนะคะ คำว่าเดี๋ยวจะต้องไม่มีอยู่ในหัวเราถ้าเราจะไลฟ์สดไลฟ์เลยเห็นไหมครูปุ้ยจะ5 ทุ่มแล้วมาไลฟ์เลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรนะคะ ก่อนหน้านี้ก็แพ็คนะคะผลไม้ดองนะคะ มากรอกน้ำนะคะให้กับลูกค้าเรานะคะแล้วก็แชมพูแล้วก็ lady ของเราด้วยนะคะพอเราแพ็คอะไรเสร็จแล้วนะคะเราก็ออกมาแบ่งปันสบายใจนะคะ แบ่งปันเสร็จนะคะไปอาบน้ำแล้วก็นอน cool down ไปนะคะห้ามพูดคำว่าเดี๋ยวนะคะให้ใช้คำว่าทำทันทีสั่งสมองเราเลยทำทันทีนะคะไม่ต้องรอไม่ต้องมีคำว่าเดี๋ยวแล้วทำทันทีนะคะไม่ได้ทำภายในวันนี้นะ ไม่ได้ทำภายในวันนี้นะ คือทำภายใน5วินาทีเลยนะคะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราจะไม่อยากทำคือเราจะขี้เกียจนะคะเราจะขี้เกียจหรือถ้าหากว่าเราไม่ขี้เกียจแต่เราจะมีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกนะคะมีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกดังนั้นเราจะไม่ได้ลงมือทำนะคะในสิ่งที่เราอยากทำดังนั้นผลลัพธ์ที่เราอยากได้นะคะมันก็จะชะลอตัวนะคะหรือมันก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าเหนื่อยฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยฉันเบื่อนะคะฉันเหนื่อยฉันเบื่อต้องไม่มีนะคะ คือมันเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองถ้าหากบอกว่าเราเหนื่อยเราก็จะไม่อยากทำงานละ ถ้าหากเราบอกว่าเราเบื่อเราก็ไม่อยากทำงานนะคะ เราจะต้องสร้าง energy ให้กับตัวเองสร้างพลังงานให้กับตัวเองตลอดนะคะหาเรื่องหาเหตุผลหาคำพูดมาสนับสนุนนะคะมาสนับสนุนเรานะคะเราต้องบอกว่าทำเลยเดี๋ยวนี้ ทำเลยเดี๋ยวนี้นะคะทำไปนะคะแล้ว เขาเรียกว่าอะไรกระบวนการนะคะการผูกโซ่ของมันแหละที่จะทำให้เราไปประสบความสำเร็จอะจากการลงมือทำของเรามันจะเร็วขึ้นมันจะเร็วขึ้นบางคนบอกว่าการบอกว่าทำทันทีเนี่ยบางทีมันขาดการวางแผน บางทีถ้าหากว่าเรามัวแต่วางแผนเราขาดการลงมือทำมันก็ไม่ส่งผลนะคะเหมือนโทมัสเอดิสันใช่ไหมคะที่ผลิตหลอดไฟเขาก็ทำอยู่อย่างนั้นนะคะเป็นหมื่นครั้งนะคะเรียนรู้แก้เรียนรู้แก้เรียนรู้แก้นะคะ แก้ปัญหาจากการลงมือทำนะคะนะคะจนครั้งที่หมื่นนะคะถึงได้ไฟมาให้เราใช้ในทุกๆวันนี้นะคะโอเคไหมนะคะห้ามบอกว่าเครียด ห้ามบอกกับตัวเองว่าฉันเครียดนะคะโอเคไหม คือตอนนี้เราจะไม่มีมือถืออีกอันนึงค่ะ ไม่ได้ถือมาด้วยนะคะอยู่ใกล้ๆนี่แหละไม่เป็นไรนะคะเรามาแบ่งปันก็ให้ทุกคนนะคะช่วยแชร์สนับสนุนไปนะคะช่วยเชียร์ไปนะคะด้วยการแชร์ออกไปให้กับผู้คนนะคะเขาได้มีกำลังใจนะคะ นะคะคำว่า เมื่อกี้คำว่าเครียดฉันเครียดนะคะ ถ้าหากว่าเราเครียดสมองเรามันก็จะแบบคือมันจะบีบตัวลงอ่ะทุกคน คือมันจะตันเห็นไหมพอกินไปเนี่ยกินแค่ซองเดียวนะเรอแล้วนะคะเรอแล้วนะคะเรออย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ โอเคไหมนะคะ คำว่าเครียดจะต้องไม่มีในสมองเราเราต้องเริงร่ามีความสุขเท่านั้นนะคะใช้คำอะไรก็ได้นะคะมาทำให้เรามาบิ้วอารมณ์เรานะคะมาบิ้วอารมณ์เรานะคะให้เรามีความสุขสนุกสนานนะคะโอเคไหมนะคะแล้วก็คำว่าเงินหายากเนี่ยจะต้องไม่เกิดคำพูดของสาวๆ 4YL หรือสาวๆโกโก้เลดี้นะคะจะต้องไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะคำว่าเงินหายากเราจะต้องพูดให้ติดปากเลยว่าเงินหาง่ายมากนะคะเงินหาง่ายมากนะคะเงินลอยอยู่บนอากาศ ลอยอยู่กลางอากาศเยอะแยะไปหมดนะคะแค่ดีดนิ้วเงินก็มาแล้วนะคะแค่ก้าวขาออกจากบ้านเงินก็เข้าแล้วนะคะ แค่ หายใจนะคะเงินก็เข้าแล้วเอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบหายใจเลยนะคะเงินก็เข้าแล้วเราพยายามพูดโปรแกรม ให้นะคะจิตใต้สำนึกเรามันดึงดูดนะคะแต่เรื่องที่มันง่ายๆนะคะเรื่องที่มันง่ายๆอย่าไปดึงดูดเรื่องยากนะคะ ฉันทำไม่ได้หรอกก็ห้ามพูดนะคะก็ห้ามพูดนะคะต่อให้เรารู้สึกว่าฉันไม่น่าจะทำได้ก็ห้ามพูดนะคะ อย่าเอาคำพูดนำนะคะให้เราทำก่อนเราต้องบอกตัวเองเฮ้ยคนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้นะคะแบบนี้นะคะ เราไม่สามารถพูดดังได้นะคะ ห้ามพูดว่าเงินสกปรก เงินสกปรกห้ามพูดนะคะถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเงินมันสกปรกเงินเขาก็จะไม่อยากมาอยู่กับเราเห็นไหมคะคำพูดด้านการเงินนะคะก็ต้องดีคำพูดด้านการงานก็ต้องดีนะคะขายง่ายมากเลยแชมพูอย่าบอกว่าขายยากนะคะ อย่าบอกว่า สต็อกแน่นอย่าบอกว่าสต็อกแน่นนะคะต้องบอกว่ามีเท่าไหร่แทบไม่พอขายคำว่าแทบไม่พอขายนี่คือพอขาย นะคะคือพอขายนะคะห้ามบอกว่าสต็อกแน่นๆถ้าสต็อกแน่นๆคือสต็อกไม่ออกเข้าใจไหมคะคือสต็อกไม่ออกสต็อกก็จะกองอยู่ที่บ้านเราอยู่ที่คลังสินค้าของเรานั่นแหละนะคะก็คือไม่ออกเราต้องบอกว่า มาเท่าไหร่แทบไม่พอขายขายดีมากนะคะ ส่งแทบไม่ทันคำว่าแทบนี่คือไม่ใช่ว่าไม่ทันนะ ทันนะคะทันนะคะผลิตแทบไม่พอขายพอขายไหมพอใช้คำว่าแทบไม่พอขายเห็นไหมคะคำพูดเหล่านี้นะคะถ้าเราฝึกพูดบ่อยๆนะคะมันจะดีมากนะคะสินค้าฉันขายง่ายมากเลยนะคะเราก็ให้เหตุผลไปทำไมถึงขายง่ายนะคะพูดกับตัวเองเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองกับสินค้านะคะ ไปช่วยลดร่วงชะลอหงอกเร่งการเกิดผมใหม่กับผู้คนทำให้ผู้คนดกดำเหมือนอย่างที่เราใช้เพราะว่าเราใช้อยู่แล้วนะคะ แบบนี้นะคะเป็นแชมพูสมุนไพรต้มสดนะคะนาน 8-10 ชั่วโมงนะคะแบบนี้มันจะไม่ได้คุณภาพได้อย่างไรนะคะ เป็นสินค้าที่เกิดจากความรู้สึกดีๆที่เราพร้อมที่จะส่งต่อให้กับเพื่อนเราเพื่อนของเราลูกค้าของเราเพื่อนฝูงของเราหรือกัลยาณมิตรของเราเห็นไหมคะ มันเกิดจากความรู้สึกดีๆที่เราอยากส่งต่อนะคะสินค้าให้กับผู้คนนะคะมันไม่ได้เกิดจากความที่เราอยากได้เงินของเขาเข้าใจไหมคะ มันไม่ได้เกิดจากความที่เราอยากได้กำไรหรือเราอยากได้เงินของเขาแต่มันเกิดจากสิ่งที่เราต้องการจะส่งต่อจริงๆนะคะเพราะว่า เราใช้นะคะเพราะว่าเราใช้เราอินกับมันนะคะถ้ามันไม่ดีเราคงไม่ใช้ต่อจนถึงทุกวันนี้เราก็บอกตัวเองคือเป็นการตอกย้ำด้านดีให้เรามีความมั่นใจกับสินค้ามากขึ้นนะคะทำไมโกโก้นะคะเนี่ยนะคะทำไมขายดีปาไป10ล้านกล่องแล้วนะทำไมขายดีนะคะเห็นไหมมาเราก็สามารถการันตีให้กับตัวเองได้ว่าถ้าหากว่าสินค้าไม่ดีนะคะจะขายไม่ได้10ล้านกล่องแบบนี้นะคะแล้วคนจะไม่ได้ติดขนาดนี้นะคะแล้วเงินที่ได้เราก็มาแบ่งบุญนะคะมาแบ่งปันผู้คนเห็นไหมคะตอกย้ำนะคะเรื่องราวดีๆให้กับตัวเองนะคะดังนั้นสาวๆ 4YL สาวๆ Lady นะคะจะต้องนะคะมีคำพูดให้กับตัวเองนะคะเป็นการสร้างพลังให้กับตัวเองนะคะห้ามพูดนะว่าขายไม่ดีนะคะห้ามพูดบางคนบอกก็มันขายไม่ดีที่มันขายไม่ดีไม่ใช่ตัวสินค้า <laughs> ที่มันขายไม่ดีไม่ใช่ตัวสินค้ามันอยู่ที่ตัวผู้ขายต่างหากนะคะ ตัวผู้ที่เอามาส่งต่อนะคะสินค้าเนี่ยดีมีคุณภาพอยู่แล้วนะคะแต่เราเนี่ยมาปิดกั้นหลายๆอย่างเช่นฉันไม่กล้าทำนะคะหรือทำแต่ไม่สม่ำเสมอแบบนี้นะคะคือไม่มีความสม่ำเสมอในการลงมือทำนั่นเองนะคะ การค้าขายเนี่ยนะคะ แพ้ชนะคำว่าแพ้ชนะหมายถึงว่าแพ้ชนะกับตัวเองนะคะก็คือการลงมือทำอย่างต่อเนื่องแหละบางคนแบบขาย คือเดี๋ยวก็เห็นไปขายแบรนด์นั้นเดี๋ยวก็เห็นไปขายแบรนด์นี้นะคะคือขาดความต่อเนื่องเป็นสินค้าตามกระแสแต่ก็ไม่ได้ว่ากันนะคะไม่ได้ว่ากันนะคะแล้วแต่จริตของแต่ละคนถ้าหากว่าเราเจอสินค้าที่มันถูกจริตกับเราแล้วเราใช้ดีอยู่แล้วนะคะทำแบบยืนยงคงกระพันไปเลยทุกคน นะคะยืนมาอยู่ตรงนั้นเลยนะคะยืนหนึ่งในเรื่องของผมสวยไปเลยยืนหนึ่งในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักไปเลยนะคะโกโก้แบบนี้นะคะ นะคะอยู่อย่างนั้นนะคะเอาจนขายเอาจนแบบเปลี่ยนชีวิตเพื่อนพ้องน้องพี่กันไปเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะโอเคไหมนะคะห้ามพูดนะฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ห้ามพูดต้องลองก่อนเราใช้คำนี้แทนนะคะเอ๊ะไหนลองทำดูซิเอ๊ะไหนดูซินะคะ วันนี้นะคะเมื่อวานนะคะ krupui ก็ได้รับภาระหนึ่งภาระในแบรนด์นะคะ ก็ไม่เชิงเป็นภาระหรอกเป็นกิจกรรมหนึ่งใช้คำว่ากิจกรรมหนึ่งนะคะถ้าดูเหมือนภาระมันเหมือนจะเป็นภาระนะคะ นะคะได้รับกิจกรรมหนึ่งนะคะได้รับเกียรติให้ทำกิจกรรมหนึ่งนะคะเป็นกิจกรรมที่สนุกมากนะคะเราเองนะก็มีความรู้สึกลึกๆว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมเอ๊ะเราจะทำได้ดีไหมก่อนที่จะรับปากไปนะคะแต่เราก็มองว่านะคะเฮ้ยคนอื่นเขาทำมาได้ตั้งหลายวันแล้วนะคะ ในเมื่อโอกาสมาแล้วนะคะเราก็ไม่อยากจะให้โอกาสมันเป็นอากาศเข้าใจไหมคะเราก็มองมันเป็นโอกาสนะคะก็เลยตัดสินใจนะคะว่าโอเคฉันจะทำกิจกรรมนี้นะคะฉันจะทำกิจกรรมนี้นะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะคุณฝนนะคะ ฉันจะทำกิจกรรมนี้ก็เลยตัดสินใจนะคะเมื่อวานนะคะตัดสินใจ ลงกิจกรรมนะคะที่รุ่นพี่มา เขาเรียกว่าชวนนะคะชวนให้ทำกิจกรรมนะคะเราก็โอเคตัดสินใจเห็นไหมคะทั้งที่ไม่เคยทำเลยนะทั้งที่ไม่เคยทำเลยนะคะแต่ก็จะไม่ปิดกั้นตัวเองไงเราก็มองว่ามันเป็นโอกาสนะคะมันก็ไม่ได้ยากหนึ่งมองแค่ว่าหนึ่ง มันก็ไม่ได้ยากมากคนอื่นทำได้เราทำได้สองมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแค่นั้นเราทำไปมันก็เป็นผลดีสำหรับเราและก็คนอื่นแค่นี้เองนะคะ ห้ามพูดนะว่าฉันทำไม่ได้นะคะห้ามพูดนะคะถ้าหากว่าเราพูดว่าเราทำไม่ได้มันก็จะทำไม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันจะบล็อกด้วยเหตุผลที่มันมาขัดขวางทุกอย่างแต่ถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวลองทำดู ถ้าหากเราคิดแค่เราเปิดใจเปิดสมองว่าลองทำดูนะคะเราก็จะมันก็จะมีเหตุการณ์มีสถานการณ์มาสนับสนุนให้เรานะคะได้ลงมือทำนะคะโอเคไหมนะดังนั้นสาวสาว 4L นะคะก็อย่าพูดอะไรให้มันยากนะคะทำอะไรให้มันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ อย่ามีข้อแม้ให้กับตัวเองมากนะคะมากมายนะคะ ก็ โอเควันนี้ก็มาดึกหน่อยนะคะมาดึกหน่อยนะคะก็ มาแบ่งปันนะคะ ไม่รู้ว่าไปกี่ข้อแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าคำพูดไปกี่ข้อแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราเจอปัญหา สมมติว่าเราเจอปัญหา เราก็อย่ามองว่ามันเป็นปัญหา ให้มองว่ามันคือบททดสอบ ให้มองว่ามันก็เป็นแค่ แบบทดสอบหนึ่งที่เข้า มาพิสูจน์เราเท่านั้นเองนะคะ มันก็เป็นแค่ประสบการณ์หนึ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วมันก็จะผ่านไป แค่นี้พอนะคะ เราอย่ามองว่ามันคือปัญหา บางคนเห็นนิดอะไรนิดอะไรหน่อยก็ปัญหามีดบาดมือก็ปัญหา สตาร์ทรถไม่ติดก็ปัญหานะคะเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีหมดเลยนะคะ ให้เรามองว่ามันก็เป็นแค่บททดสอบหนึ่งมาพิสูจน์เราเดี๋ยวมัน ก็ข้ามไป มันก็แค่เป็นประสบการณ์หนึ่งที่เข้ามา แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเท่านั้นนะคะ ให้คิดแบบนี้นะคะให้คิดแล้วก็พูดแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ โอเคไหมนะคะ นะคะ นะคะ ไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากไหนก็ห้ามพูดนะคะ ไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากไหนก็ห้ามพูด โอเคไหมคะ เงินน่ะบอกไปเลยว่าเงินหาง่ายมาก พูดกับตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปพูดกับคนอื่นนะคะ หรือจะพูดกับคนอื่นก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าคนนั้นเขาฟังแล้วเขาไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรนะ เราก็บอกว่าเงินหาง่ายมากนะคะ เงินพร้อมที่จะหลั่งไหลมาเทมาจากเราจากทุกทิศทุกทาง หาเราจากทุกทิศทุกทางก็พูดไป แต่ว่าเราต้องมีกิจกรรม มีอะไรนะคะทำเพื่อสนับสนุนให้สิ่งที่เราพูดอะนะคะ มันเกิด เช่น เราบอกว่าเงินหาง่ายมาก แต่เรามีช่องทางการไหลของเงินให้หรือยัง เรามีช่องทางให้เงินไหลมาหรือยัง เช่น เราขายของหรือยัง หรือเรารับจ้าง พิมพ์งานหรือยัง อะไรแบบนี้ค่ะ เราจะต้องมีช่องนะคะ ให้เงินเข้ามาเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเรามานั่งพูดว่าเงินหาง่ายมากเลย เงิน รักฉัน เงินจะหลั่งไหลมาเทมาหาฉันจากทุกทิศทาง แต่เงินไม่รู้จะเข้ามาทางไหน นะคะ รอแต่เงินเดือนนะคะ รอแต่เงินเดือนอย่างเดียวก็จะเข้ามาแต่เงินเดือนอย่างเดียว แต่ถ้าหากว่าเรามีช่องทางการไหลให้กับเงินนะคะ เงินเขาก็จะพร้อมที่จะเข้ามานะคะ ก็ต้องมีกิจกรรมให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดด้วยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มเติมให้นะ โอเคนะคะ น่าจะให้เยอะอยู่นะวันนี้นะคะ เอาไว้วันหลังนะคะ มาอีก เอาไว้วันหลังมาอีกนะคะ วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในไลฟ์หน้านะจ๊ะ นอนหลับฝันดีค่ะทุกคน